ใช่ถุงมือ มาเลยนะ โดนครับเราก็โดน นี่ครับกัดนิ่มๆเลยครับตัวนี้ วัดแรงนะครับเมื่อกี้ ไล่มากัดหลายทีมากนะครับ กว่าจะโดนนะครับ ไซส์ก็ดีด้วยนะไม่ได้เล็กๆนะ4 ขีดได้นะครับตัวนี้โอ้ นี่นะครับเจ้าเวก้าตัวสีฟ้านะครับลงคอไปเลยตัวนี้กัดหลายครั้งนะครับเมื่อกี้ไล่มากัดหลายทีเลย ฝากด้วยครับเวก้าวันที่9นะครับมาตัววางจำหน่ายได้ใช้กันแน่นอน เวก้า นะ